สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แกะกล่องอีกแล้ว วันนี้จะเป็นเกม ของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกม โจโจนะครับ เป็นอันนี้ผมสั่ง pre-order มานะครับ Day 1 เลย นี่ครับ Day 1 เลยวางจำหน่ายวันที่ 1 นะครับ 1 กันยา 2565 ตัวนี้เป็นเกมน่าจะเป็น remaster นะครับ มาจากเครื่อง Play 3 นะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าเคยเล่นบนเครื่อง Play 3 ว้าว เป็นไงครับ มีโบนัสให้ด้วยนี่ นี่ครับ โอ้โห ของบันไดนัมโกะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นแผ่นของญี่ปุ่นนะ ใช่ไหม น่าจะนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา แกะลองกันเลย เดี๋ยวหามีดก่อน เอาผิดข้าง ปั๊บ มาเดี๋ยวแอบดูก่อน ว้าว มีโค้ดมาให้ด้วย ปั๊บนี่ ขออนุญาตเอาโค้ดออกนะครับ นี่เป็นไง ว้าว โอ้โห นี่ตัวละครเยอะขนาดนี้เลย เยอะอย่างนี้ส่วนน่าจะ DLC นะครับ ไม่น่าแบบว่ามีมาให้เนี่ย เพราะว่าตัวที่ขายออนไลน์เนี่ย มันมีตัว deluxe ด้วยนะครับ เป็นไงครับ ว้าว ไปเรามาลองใส่เครื่องเล่นกันเลยครับ วันนี้ผมโหลดตัว demo มาลองเล่นนะครับ รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เลยสั่งแผ่นมา เล่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง อยากซูมแป๊บนึงครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ครับเป็นตัว demo แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ ซื้อมานะครับเป็นแผ่น มาลุยเลย นี่มีดาวน์โหลดด้วยอ่ะ สตาร์ทซอฟต์แวร์ไปก่อน เดี๋ยวมันดาวน์โหลดเบื้องหลังครับ พร้อมลุยครับ
บัญชีนี้ไม่เหมือนกันด้วย
สนุกแน่นอน ตัวนี้เป็นเกม โจโจนะครับ All Star Battle R นะครับ เป็นของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ พร้อมนี่ Dolby Digital ครบรอบ 10 ปีแล้วครับ อนิเมะ เอ้ยไม่ใช่นี่ โจโจ ครบรอบ 35 ปี กด A skip ไปเลย มีไตเติ้ลด้วย <coughs> ว้าว รวมทุกภาคไหมเนี่ย มีลูกสาวก็น่าจะรวมทุกภาคนะ มาครับ โจโจล่าข้ามศตวรรษ สมัยก่อนเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ จำได้ ไม่แน่ใจว่าสำนักพิมพ์ไหน มิตรไมตรีหรือวิบูลย์กิจนะครับ หรือว่าสยามอินเตอร์ ช่วงยุคนั้นก็แข่งกันครับ 3 ค่ายเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีใครทำแล้วล่ะการ์ตูน หนังสือการ์ตูนนะครับ เสียดายเหมือนกัน ไม่มีคนอ่าน นะครับ พร้อมลุยครับ กด X เปลี่ยนภาษานี่อังกฤษ ฝรั่งเศส ไม่น่ามีภาษาไทยหรอก เฮ้ย นี่มีภาษาไทยด้วย โอ้โห มีภาษาไทยด้วย ไม่น่าเชื่อ เฉพาะไอตัวอ่านไอพวกนี้แหละ นึกว่าในเกมจะมีภาษาไทย ไม่มีภาษาไทย มีแค่เฉพาะอ่าน อะไรเกี่ยวกับกฎหมายอะไรพวกนั้นแหละ เกม ก็ไม่เป็นไร เราก็กดข้ามมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องการเล่นเกม รอโหลดสักครู่นะครับ
教えてください。波紋の使い方を。どんな苦しみにも耐えます。どんな試練も克服します。
ไตเติ้ล มาครับ พร้อมลุย
呼吸が起こすエネルギーを見せてあげよう。
อันนี้ก็เป็น tutorial ก่อนนะครับ สอน มีการ์ด ก็ ไม่เป็นไรครับ กดไป เดี๋ยวไปมั่วเองครับ นี่
骨が折れそう。骨が折れそうだわ。
โอ้ยไม่โดนเสียดาย ตายแล้ว ตายเหรอ เกรด A อ่ะ นี่นะครับ ก็มีโหมด All Star Battle Arcade Versus นะครับ ออนไลน์ ฝึกหัดนะครับ แล้วก็มี custom ให้ด้วย แล้วก็มี Shop Gallery เราลองมาดูโหมด Arcade กันก่อนนะครับ ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง
いつの間にこんな近くに。勝者とならなくては何の意味。
นี่ครับ ตัวละครที่เขามีมาให้นะครับ อุ้ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เยอะมากเลย อ้าว แล้วไอ้ตัวพวก DLC อ่ะ มันก็พวก DLC ก็คงเป็นชุดละมั้ง โอ้ เยอะมากเลยครับ
味方だぜ。ただし正義味方だ。
เนี่ยครับ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนสี คู่หู
今行くよ。
มาลุย ลองเล่นสักตาหนึ่งนะครับ เกมนี้มันต้องเล่น2คนกะว่ามาเล่นกับลูกครับ สู้กัน ก่อนนอน คลายเครียด มาลุย วิ โอ้เกือบไปแล้ว ยังไง กราฟิกก็โอเคอยู่นะครับ หนูทำไม่ตายเป็นไง นี่ รัว เป็นร้อยอ่ะฮิตเป็นร้อยยังไง ดูขีดพลังนี่ โหเกือบหมดหลอด ก็โอเคครับสนุกดี ก็เล่นไม่ยากนะครับตัวนี้ เนี่ยกดท่าไม่ตายก็กดตัว L นี่เลย ตอนแรกเราก็เก็บขีดพลังตรงนี้ให้ได้2เกจพลังให้ได้2ก่อน โอ้ เอาได้ ปิดตำนาน เรียบร้อย เรียบร้อย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ นี่ก็แค่มาลองเล่นนะครับแกะกล่องแล้วก็ลองเล่นเลย นะครับ ก็เก็บเหรียญด้วยนะครับ น่าจะไว้แลกซื้อชุดซื้ออะไร ฉากสวยก็โอเคนะ ถ้าต่อขึ้นจอก็ น้องๆ Play 3อะครับ ต้องเข้า shop ดิ gallery shop
ここはいろんなアートビュー僕が辞典の完成を目指し、僕がここでもっと物が増えればみんなも僕もまた来てね。
ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ โอเค
その時には。
ก็ใครอยากสนุกก็ไปหาซื้อหรือว่าโหลด มาเล่นกันได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ジョジョの奇妙な冒険オールスターバトル R。